เฮ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้โหเฮ้ย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย
หาจุด mark หาจุด mark เดี๋ยวกล้องส่องไม่เห็น
ก็ได้
เอากดครับพี่ก๊อตหน่อยฮะ
พี่ก๊อต ไอ้ยิ้มเหมือนพี่ติ๊กว่ะ
มีส่งยิ้มด้วย
ยิ้มเหมือนพี่ติ๊กเมื่อกี้เลยอ่ะ
โอ้มีท่องคาถาด้วย อ่ะมา
อ่ะจบ
เฮ้ย
พี่ก๊อต
ยังไม่ได้ร้อง
กลับมาดิพี่ก๊อต โอ้พี่เกลือร้องลั่นเลยนี่น่ะ
โอ้ย โทษนะไม่เหมือนก๊อตหรอกเหมือนยายป๋อมแปม
ไม่ได้ตั้งใจมาร้องเพลง
ไม่ได้มาร้องอ๋อ
กลับมาโชว์ชุดแล้วกลับบ้านเลย
โอ้โหนี่ชุดซื้อที่ไหนเนี่ย
3 วัน 3 คืนครับชุดนี้
โอ้โหที่ทำเหรอฮะ
หลงที่ประตูน้ำ3 วัน 3 คืน ก็จะไปหาได้
แต่ผมตกใจนะโผล่มาตรงนั้นอะ
ทำไมอะ
มองแกเหมือนพี่เบิร์ดสายควันมาก ออกมาตะคุ่มตะคุ่มนั้น
เราก็ยืนวังเวงอยู่หลังเหมือนมีใครอยู่ข้างหลังเราเหมือนกัน
พี่ธงกดได้เยอะๆร้อง
เพลงนี้มอบให้เธอคนเดียว เพราะเธอเหมือนหมาอยู่ในของขวัญมากเลยตอนนี้
พี่ก๊อตพี่ก๊อตพี่ก๊อตอันนี้พี่ก๊อตพี่ก๊อต
พี่ก๊อตค่ะ
น่ารักจังเลย
พี่ก๊อตร้องเพลงมาแล้วมันรอตั้งนานมาตีสี่
อ่ะเอาขอเพลงอันนี้คาถามหานิยม
โอ้โห
เสียงไม่มีจะร้องเพลงมันสูงนะ
มีตัวช่วย
ปรบมือทั้งสตูครับปรบมือทั้งสตูครับ
โอมก่อน